คำถามต่อไป เพราะอะไรการปฏิบัติธรรมจึงถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเจ้าคะ
ในบุญสิบอย่างเนี่ย นะครับ มีหนึ่งให้ทานสองรักษาศีลสามการปฏิบัติธรรม สี่การอ่อนน้อมห้าการเป็นจิตอาสาหกการกรวดน้ำอุทิศบุญ เจ็ดการยินดีต่อการทำบุญของคนอื่นการทำความดีของคนอื่นแปดฟังธรรม เก้าก็คือให้ธรรมะคน คือให้แนะนำให้คนทำความดีและสิบก็คือเห็นตามความเป็นจริง หนึ่งในนั้นก็คือข้อที่สามก็คือปฏิบัติธรรม ท่านสามารถเข้าไปใน Google นะแล้วบอกให้ Google ค้นให้ได้ ตอนนี้การปฏิบัติธรรมทำไมถึงว่าเป็นบุญอย่างหนึ่ง คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะทำให้เราเห็นรู้ถูกแล้วก็อยู่กับปัจจุบันได้ เรานั่งสมาธิ เราก็จะไม่วุ่นวายว้าวุ่นไปเรื่องอดีตอนาคตเพราะจิตมันจะอยู่แค่ที่เดียว มันก็ถือว่าทำให้จิตเราสงบ แต่นี่ไอ้จิตสงบเนี่ยมันทำให้การเกิดดับของเราเนี่ยหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยหลังจากที่เราสงบแล้วเนี่ยมันเราก็ตายมันต้องตายแน่นอนอย่างที่บอกแล้วตายทุกขณะจิต เกิดใหม่ก็คือได้ คนที่สงบคือจิตของเราที่สงบร่างกายเราก็สงบมันก็จะกลายเป็น คนที่มีประโยชน์มีคุณประโยชน์กับตัวเองมันจึงถือว่าเป็นบุญ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ส่วนการรู้การปฏิบัติธรรมแบบประเภทหนอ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 ย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอนั้น ก็จะทำให้เราเกิดอาการ รู้ปัจจุบันอีกเหมือนกันรู้โดยที่มีปัญญา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละมันไม่มีอะไรก็แค่ย่างก้าวไปข้างหน้าแต่เป้าหมายคือให้เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ คนที่รู้ ปัจจุบันแล้วเนี่ยก็สามารถให้เราเองเนี่ยไม่ไปว้าวุ่นกับเรื่องที่ใครจะมาทะเลาะกับใครใครจะมาด่าเราเหมือนกับที่หลวงตาพูดว่าเรื่องของคนอื่นไม่เกี่ยวกับเราใครจะดีจะชั่วก็เรื่องของเขา ไม่เกี่ยวกับเราแต่เราจะอยู่กับการที่เรารู้อ๋อชีวิตเราก็มีเท่านี้ แต่บางทีหลวงตาก็ยังมาคิดโอ้จริงๆอ่ะร่างกายเราก็มีแค่ จริงๆไม่มีตัวตนจริงๆนะมันไม่อาศัยจิตที่เกิดดับเกิดดับในร่างกายนี้ มันเป็นแค่น้ำ ในร่างกายก็ประกอบด้วยน้ำเช่นน้ำเลือดน้ำหนอง น้ำเหลือง น้ำที่ ที่เราดื่มเข้าไป กลายเป็นปัสสาวะอะไรเป็นดินเป็นอุจจาระเป็นกระดูกเป็นอะไรต่างๆมันไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราเป็นตัวเรา เอ่อเป็น ลมก็คือไอ้ที่เราหายใจเข้าหายใจออกทันทีที่เราหยุดหายใจ มันก็มีในร่างกายนี้ตาย นะไฟก็คือถ้าถ้าไม่มีไฟคือตัวเราเย็นชืดจับตัวตัวเย็นชืดจะตายเพราะไม่มีไฟ ไอ้พวกนี้ที่ทำหน้าที่ในการพยุงให้ร่างกายนี้ยังอยู่ ไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราไปวุ่นวายกับมัน แล้วเราก็ไม่ใช้เยอะด้วยกับการพยุงร่างกายนี้ เช้าข้าวสองจานกลางวันข้าวสองจานเย็นข้าวสองจาน เรามาทำเรื่องมากมายก่ายกองเลยทำให้เราว้าวุ่นต้องเกิดดับเกิดดับตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกทุกข์แล้วทุกข์อีกอยู่นั่นนะ แต่นั้นถ้าเราเข้าใจไม่ปฏิบัติธรรมมันไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจเพราะการปฏิบัติธรรมเราถึงได้เจอกันเราได้รู้ความจริง นะถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมต่างคนต่างอยู่เราก็ไม่รู้เท่าทันไม่รู้ความจริง โอกาสที่จะทำให้เราเองนั้น ทุกข์น้อยลงและไม่มีทุกข์เลยก็จะ ยาวนาน ครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ ถ้าเราทำอะไรผิดหรือว่าทำผิดศีล การทำบุญจะช่วยแก้ไขความผิดที่เราทำไปได้ไหมคะ
อ่าครับ ขอบคุณครับในคำถามสุดท้ายนี้ถือว่าเป็นไม้เด็ดแล้ว นะก็อนุโมทนาบุญทุกคำถามนี้ที่ท่านถามถามมานะครับเพราะว่า หลายท่านนี่ยังก้ำกึ่งยังไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงก็ปรากฏว่าเราก็ได้รู้ตัวหลวงตาก็ไม่ได้ยืนยันว่านี่เป็นแนวคิดของพระรูปหนึ่งเท่านั้นนะครับ ดังนั้นท่านอย่าไปปักใจว่าเอาเนี่ยเป็นสรณะแล้วก็ไปเที่ยวอ้างใครต่อใครก็ยังไม่ได้ นะเขาก็มีครูบาอาจารย์เขานะครับแต่เราแลกเปลี่ยนกันได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนแลกเปลี่ยนกันอะไรว่าเนี่ยเราได้แนวคิดมางี้เขาได้แนวคิดมาสองแนวคิดเราก็จะเป็นผู้ที่มีแนวคิดหลากหลายขึ้น นะถามว่าอะไรนะ
ถ้าเราทำทำผิด
โอเค คือถ้าเราทำ ถ้าทำบาปนะทำไม่ดีทำบาปนะ แล้วถ้าเรารักษาศีลเราปฏิบัติธรรมเนี่ย ถามว่ามันจะ ทำให้ไอ้ที่บาปที่เราทำนั้นมันหายไปไหมใช่ไหม คือจริงๆเนี่ยการกระทำทุกการกระทำเนี่ย มัน เปลี่ยนแปลงไม่ได้ต้องได้รับผล ต้องได้รับผลแน่นอน หลวงตามักจะเปรียบเทียบนะหลายรุ่นนะคำถามนี้อาจจะถามแตกต่างกันแต่มีความหมายในในเดียวกัน ชาวนา เมื่อถึงหน้านาฝนเริ่มตกชาวนาก็ออกไปทำนา ก่อนออกไปทำนาชาวนาก็กินข้าว พอไถนาไปก็คือตอนนั้นยังไม่ไถเราคือต้องแปวน้ำเข้านาแปวน้ำออกนาไปหมักดิน แต่เพื่อให้นาเนี่ยให้ดินมัน มันนุ่มพอที่จะหว่านข้าว พักเที่ยงชาวนาก็กินข้าว เย็นชาวนาก็กินข้าว พอหมักได้ที่แล้ว ชาวนาก็ เอาเม็ดเมล็ดข้าวไปหว่านลงในนา ก่อนออกไปเอาเมล็ดข้าวไปหว่านในนาชาวนาก็กินข้าว นะวันข้าวเสร็จพักเที่ยงชาวนาก็กินข้าวเย็นก็กินข้าวไล่ไปเรื่อยๆกว่าข้าวจะงอกกว่าข้าวจะเก็บเกี่ยวได้ อีกหลายเดือนแต่ชาวนาก็มีข้าวกิน ถามว่าไอ้ข้าวที่มันมีในปีที่แล้วเนี่ยที่เรามีข้าวกินแล้วเรามากินเนี่ย ข้าวที่ปลูกวันนี้ไปเปลี่ยนแปลงข้าวที่มีในปีที่แล้วได้หรือไม่ ได้ไหม ข้าวที่เราปลูกยังไม่ออกรวงเลยเนี่ยแล้วไปเปลี่ยนแปลงข้าวที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วได้ไหม มันทำไม่ได้
บาปเหมือนกัน
ฮะ
บาปก็เหมือนกันย้อนหลังไม่ได้
อ่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราแต่เรามีข้าวกินก็คือผลของมันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่เรากินทุกวันนี้คือเรากินผลจาก ชาติที่แล้วกินผลจาก แล้วนี่ชาติที่แล้วอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นแล้วว่า มันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาดังนั้นไอ้ที่เราได้ผล ไอ้ที่เราเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันเกิดจากการเราสร้างบาปไว้ดังนั้นอยู่ๆเราจะไปเอาอนาคตเอาข้าวที่ยังไม่งอกในนานนะมาเปลี่ยน ไอ้ที่เรา ข้าวที่มันอยู่ในยุ้งฉางหรือไอ้ที่ผลที่เราทำบาปไปแล้วเนี่ย เอาไอ้สิ่งไอ้ศีลที่เราทำในปัจจุบันมาเปลี่ยนบาปที่เราทำในอดีตย่อม เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้มันก็โอ้อย่างนี้ทำไงทำไงก็รับกรรมไปไงฮะ ต้องยอมรับถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเราก็ไม่เข้าใจ ต้องยอมรับว่าอย่างหลวงตาเนี่ย นางก็จะไปศึกษาอย่างเงี้ยแล้วไปพบหลายที่เลยทีเดียวที่สมัยพุทธกาลเนี่ย และที่มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเนี่ยเขาบอกว่า มีคราวหนึ่งนะเอกสาดกเนี่ยก็คือคนยากไร้ขนาดนะคำว่าเอกสาดกก็มีผ้าชุดเดียว พระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมที่ตำบลที่เอกสาดกอยู่ แล้วแกก็ แกก็อยากจะฟังธรรมครั้งแรกเลยเพราะว่าจริงๆข่าวล่ำลือเรื่องสมณโคดมเนี่ย แล้วแสดงธรรมได้จับใจแต่มีลือเฉยๆแต่วันนี้ยังไม่มีโอกาสต้องมาแสดงธรรมที่บ้านตัวเอง นั่นก็ จะจะไปจะไปได้ไงในเมื่อมีชุดเดียวจะพาเมียไปด้วยไม่ได้ ก็ต้องตกลงกันว่า นะรอบรอบกลางคืนเนี่ย เขาไปรอบกลางวันพรุ่งนี้ น้องค่อยไป คือจะได้ชุดเดียวเนี่ยให้น้องไป นะครับเสร็จแล้วในระหว่างแสดงธรรมเนี่ยพระเจ้าจะคลี่คลาย คือพระเจ้ามาถึงเนี่ยแสดงบุญมันปรากฏแล้วนะไอ้ที่บาปที่ทำมาเนี่ย แล้วกันเนี่ยมันก็จะมาปรากฏบุญแล้ว บุญรอให้ผลอยู่ พอไปแสดงธรรมพระเจ้าก็รู้ว่าคนนี้จะเปลื้องจากบาปที่ตัวเองเคยทำไว้แล้วแล้วก็กำลังจะหมด แสดงธรรมแล้วโอเคพระเจ้าแสดงธรรมเหมือนหลอดไฟเนี่ย หลอดไฟเนี่ยแต่คนที่มองคนที่รับแสงไฟในแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะเธอเปรียบเทียบพระจันทร์นะนะแต่เราแค่หลอดไฟตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันบางคนใช้ดูหนังสือ บางคนใช้เดินทาง บางคนแค่แค่อยากได้ให้มีแสงสว่างเฉยๆนั่นมันไม่มืด แต่ในในท่ามกลางมหาชนนั้นก็มีประเภทหลากหลาย หลายอาชีพก็ฟัง ตอนนี้นายเอกสาดกนี่ก็อยากจะถวายมันเกิดความอะไรอินกับธรรมะของเจ้าก็อยากถวายใจจะขาดเลยแต่ก็คิดข้างหลังว่า แล้วถ้าเกิดเราถวายไปแล้วพรุ่งนี้เมียเราจะเอาอะไรมาฟังธรรมมันเห็นแก่ตัวมันก็ละล้าละลังอยู่งั้นแหละ แล้วก็คิดน้อยใจตัวเองว่าเนี่ยเพราะชาติที่แล้วเนี่ยเราไม่รู้จักทำบุญ ชาตินี้ถึงได้ยากเข็นลำเค็ญขนาดนี้ เอานะเมียไว้ที่หลัง เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังก็ได้ก็เลยตัดสินใจเอาชุดที่ตัวเองมีแต่มันก็ไม่ถึงถอดแล้วโป๊เลยนะเพราะ มันจะมีคือแขกกับกับพระนี่คล้ายกันคือข้างในจะมีผ้านุ่ง แล้วยังมีผ้าห่มนี่สำหรับออกพระเวลาออกไปข้างนอกก็มีผ้าห่มห่มตัว ก็เอาผ้าห่มเนี่ย ไปทอดถวายที่ ที่ธรรมาสน์พระพุทธเจ้าไม่ต้องพูดแล้วนะครับว่า หน้าตาจะเป็นไงสำหรับผ้าที่ถวาย คนที่มีผ้าผืนเดียว นะแต่ว่าเขาถือว่านี่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาแล้วเนี่ย เห็นไหมมันก็ได้สองอันแล้วใช่ไหมว่ามันไม่ใช่ปริมาณไม่ใช่คุณภาพมันอยู่ที่ใจ นั้น พอถวายไปแล้วปุ๊บท่านกระโดดตัวลอยเลยหน้าธรรมาสน์เลย เราชนะแล้วเราชนะแล้วที่เป็นภาษาเขาบอกใช้พูดกันชิตังเมชิตังเมชิคำนี้แปลว่าชนะ ตังนี่แปลว่าตัวเรา เมกับตัวเราคือแล้วเนี่ยอดีตอดีตเป็นอดีตเราชนะแล้วเราชนะแล้ว แล้วพระเจ้าพิมพิสารที่นั่งฟังธรรมอยู่ด้วยบอกใครว่าชนะกูไปรบมาทั่วบ้านทั่วเมืองยังไม่ได้เลยพระเจ้าก็บอกเขาเนี่ยชนะใจของเราชนะความตระหนี่ชนะไอ้สิ่งที่ตัวเองเนี่ยละล้าละลางมาทั้งคืนเนี่ย แต่จนพระเจ้าพิมพิสารบอกโอ้คนนี้มันชนะยิ่งกว่าเราอีกก็เลยไปเบิก ให้มหาเล็กไป พระเจ้าไปเบิกผ้ามาให้สองชุด ตอนนี้ใจมันเปิดแล้วถวายไปอีกสองชุดโอ้ยไม่ได้ว่าพระเจ้าพิมพิสารเกทับให้ไปสี่ชุด อันนี้ก็ถวายอีกจนพระเจ้าพิมพิสารบอกพอให้ถึงแปดชุดแล้วก็บอก อย่าไปถวายนะต้องเอากลับไปบ้านด้วยนะไม่งั้นตัดหัวนะถึงได้เอาไป เราโอเคอันนั้นเป็นเรื่องแต่ให้รู้ว่า นะเราเนี่ยเคยทำกรรมไว้ไม่ดีในชาติที่แล้วเราจึงเป็นอย่างนี้ นะแต่ว่าโอเคอยู่ๆแล้วทำไมอยู่พรวดๆแล้วกลายเป็นมีได้มันกำลังเปลื้อง มันไม่ได้หมายความว่า พระพุทธเจ้ามาเปลี่ยนได้แต่ แต่เป็นรหัส นะ password ที่จะทำให้เขาเนี่ย หมดจากบาปที่เคยทำแล้ว มันก็จะส่งผล แล้วพระเจ้าพิมพิสารก็เลยตั้งให้เป็นนายบ้านอยู่ที่หมู่บ้านนั้น แล้วก็ happy ending เรียบร้อยไป นะครับดังนั้น ไม่ว่าอะไรก็ตามมันไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่ทำไปได้ต้องให้มันชดใช้ ไม่สามารถเปลี่ยนข้าวในในยุ้งฉางได้ต้อง กล้ำกลืนกินถ้าข้าวนั้นมันไม่ดี ต้องกล้ำกลืนกินถ้าข้าวนั้นไม่ไม่ดี แต่ถ้าเกิดข้าวนั้นดีแล้วปรากฏว่าปีนี้นาล่ม ด้วยอะไรก็ตาม นั้นก็จะไปโหยหาว่าเนี่ยเราอยากจะได้ข้าวดีก็เป็นไปได้จะไปเปลี่ยนข้าวที่ล่มในนาเนี่ยให้เป็นข้าวดีเหมือนปีที่แล้วก็ทำไม่ได้ หรือทำได้ แน่นอนก็พูดแบบนี้มันเหมือนกับว่า ยอกย้อนแต่มันก็เป็นอย่างนั้นนะมันเป็นไปไม่ได้คือ นาล่มก็คือเนี่ยที่ข่าวมาเรื่อยๆตอนนี้กำลังจะเกี่ยวข้าวแล้วพายุลงทีเดียวนั้น ข้าวตีตีความชื้นสูงโดนอาแปะ เจ้าของไอ้ท่า ข้าวอะไรต่างๆนี่กดราคาเหลือ หรือตันละเกวียนละพันเกวียนละห้าร้อยก็ต้องขาย จะบอกโอ้ยทำไมไม่ได้เท่าราคาปีที่แล้วมันได้ไงในเมื่อข้าวมันนาล่ม คือมันเปลี่ยนไอ้ที่นาล่มจากไอ้ที่นาดีไม่ได้ ดังนั้นเราก็จะไปเห็นว่าคนที่มันทำชั่วนะ แต่มันก็รวยเอารวยเอาเราก็คิดว่าอะไรมันทำชั่วรวยเอามันคนละคนละกรณีไอ้ทำชั่วคือนามันล่มแต่ที่มันปรากฏรวยเอารวยเอาเพราะว่านามันดีในชาติที่แล้วในปีที่แล้ว นะครับดังนั้นมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันก็รู้เองเวลา ข้าวในในยุคมันหมดแล้วมันจะรู้เองมันต้องกินข้าวเน่า เอง ไม่เกี่ยวกับเรา แต่จะไปบอกว่าเออเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนไม่ได้ครับทุกอย่าง นะทำอย่างไรไว้ต้องได้รับผลของกรรมนั้น ครับ โอเค หมดไหมใครจะถามอะไรครับ มีไหม โหอินหมดเลยนะหรือไม่รู้เลยไม่รู้จะถาม ไม่มีนะปิดนะ